เนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่ไร้สาระมากควรใช้กระทะในการรับชม หนุ่มน้อยดิวบี้ 2.0 เขาเป็นเด็กปกติ บ้านก็ปกติ ครอบครัวก็ปกติ แต่สมองคนพากย์ไม่ปกติ นิวบี้เป็นคนใฝ่หาความฝัน ความฝันของเขาคืออยากจะผลิตแชมพูตาเบคอน สัตว์แล้วผมจะเป็นเบคอน ปิ้งต่อได้เลยใช่ไหม ใช่ ก็มาดิครับ แต่ว่าพ่อหนุ่มนิวบี้ก็ต้องมีอุปสรรคเพราะครอบครัวมีฐานะยากจน และงานในแต่ละวันก็คือการเก็บกบไปขายเพื่อหารายได้เข้าบ้าน พวกกบจะอาศัยอยู่ในป่าผึ้งต่อย ฮะ ป่าอะไรวะ และในวันหนึ่งนิวบี้ 2.0 ก็ได้ไปจับกบเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกๆวัน ตอนที่เขากำลังจะหากบอยู่นั้น เขาก็ได้สะดุดอะไรบางอย่าง แล้วเขาลุกขึ้นมาเขาก็ได้เจอกับตะเกียงจินนี่ แล้วเขาก็ได้ถูเป็นเวลา10 ปี เฮ้ย นานไป เฮ้ย งั้นก็1 วิเฮ้ยนั้นก็เร็วไป งั้นก็โคตรพ่อโคตรแม่นานเลยแล้วกัน เมื่อเขาถูเสร็จเขาก็ได้เจอกับจินนี่ พ่อหนุ่มน้อยเจ้าต้องการอะไรเป็นสิ่งตอบแทน และเนื่องจาก Becon นั้นตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก เขาก็เลยตอบไปแบบไม่ทันตั้งตัวว่า ข้าขอให้ทุกคนไว้ผมเป็นเบคอน ทุกคนก็กลายเป็นนิวบี้ 2.0 กันหมดทั้งโลก และนี่คือประวัติของนิวบี้ 2.0 กาวมากๆ